ห่วง ดาราสาวดังป่วยหมอตกใจทนได้ไงนักร้องหนุ่มดังเฝ้าไม่ห่าง อีกหนึ่งคู่ที่ดูแลกันดีมากๆ support กันทุกเรื่องระหว่างนาราเทพนุภาและซีดีกันทีเรียกได้ว่าเป็นคู่ขวัญใจวัยรุ่นทำอะไรก็เหมาะสมกันไปหมด ล่าสุดก็ต่างพากันส่งกำลังใจให้กับสาวนาราเมื่อป่วยหนักเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอโดยมีหนุ่มซีดีคอยดูแลไม่ห่าง ทางด้านสาวนาราโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว NAHPNUPA เผยภาพ admit ที่โรงพยาบาลพร้อมข้อความระบุว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอไข้ขึ้นสูงสุด 39.8 หมอถามว่าทนมาได้ยังไงตั้ง2 วันมีไข้หนาวสั่นปวดตัวมาก มากกว่าตอนเป็นสายพันธุ์ B เยอะเลยเทียบไม่ติด ใช่ฮะเป็นมันทั้ง A B ครบยังไม่รวมอาการอื่นๆอีก หมอบอกว่าช่วงนี้มันกลับมาระบาดอีกครั้งรวมถึงโควิดด้วยอย่าประมาทพักผ่อน ให้พอออกกำลังกายกินอาหารดีๆ ตื่นมา เป็นเช้าวันที่ 30 พอดีได้เห็นวิวต้นไม้เขียวๆฟ้าๆรู้สึกดีขึ้นมา 10% ขอบคุณ กันทีที่มาเต้น twerk ให้ดูข้างเตียงถึงตอนนั้นจะลืมตาไม่ค่อยขึ้นแต่ก็พอเดาได้ว่าทำท่าอะไร